ครับสวัสดีครับพบกับน้าแดงนะครับ ก็วันนี้นะก็จะมาลองหมายนะครับเนี่ยครับเป็นหมายลักษณะแบบว่า มีสาน้ำตะไคร่น้ำหรือขี้แดดเขาเรียกขี้แดดนะครับขึ้นเงาขึ้นบนผิวน้ำนะครับ ก็น้ำไม่ลึกนะครับน้ำประมาณครึ่งหน้าแข้งนะเป็นของธรรมชาตินะครับ ก็วันนี้นะก็ ปลานะครับก็ ลองดูนะครับมีไซส์ไหมแต่นี้เห็นน้ำมันตื้นนะครับมี พวกตะไคร่อะไรต่างๆเกาะขึ้นมานะครับ ก็ จะเลือกใช้นะครับเป็นกบยางตัวเล็กๆนะครับนี่ รุ่น CH-RAP นะครับเบ็ดเบอร์1นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าผลงานเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยว กัดแล้วครับ ตัวเล็กนะ พุ่งออกมากัดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูกัน นะครับ กัดแล้วครับ ไม่อยู่ครับ ไซส์ดีด้วย นะครับ พุ่งมาชาร์จแล้ววิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่ ติดแล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้วครับนี่ นี่ครับ นี่นะครับก็ ไซส์เล็กๆนะครับเมื่อสักครู่นี้กัดแล้วนะครับโอ้โห นะครับ ครับนี่ครับ ไซส์เล็กๆก็ไม่เล็กนะไซส์สวยเหมือนกันนะครับ ก็เบ็ดรุ่น CH-RAP นะครับเบ็ดเบอร์1นะครับไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนะเดี๋ยว นะครับ กัดแล้ว นี่นะครับหลังจากเคาะพักหนึ่งนะ ก็ไซส์แว้นๆนะครับก็โดนไป2ตะขอเต็มๆนะครับกบยางฉลับนะ ก็เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนะครับฝากผลงานด้วยนะครับฉลับนะครับ กัดไม่อยู่นะครับตัวเล็กๆนะ กระตุกตึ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 ก อยู่แล้วครับ อยู่แล้วฉลับนะครับ นี่ครับฉลับ นะ นี่ครับกบยางฉลับนะครับแต้มที่3แล้วนะครับ ก็ยังไงฝากผลงานด้วยนะครับนี่ครับ โอเคเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกัน